ถือว่าเป็นประเพณีไปแล้ว กับการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำปี ของคณะแพทย์ หรือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่อาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์ ทางด้าน นายแพทย์ เชี่ยวชาญพิเศษ บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ได้เปิดแถลงข่าวสื่อมวลชน เป็นอย่างไรนั้นลองรับฟังท่าน ได้ให้รายละเอียดแก่สื่อมวลชนครับ
ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ผู้ต่างคงมากล่าวว่าเรามี 12 แพลตฟอร์มนะครับ ที่จะก้าวต่อไปในการสื่อสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยา
ไปถึง 261 รายนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ของเราในตอนปี 63 เนี่ย เราถูกระบายสีแดงนะครับแต่ท่านดูตัวเลขเชียงใหม่ตอนนั้นมีแค่ 8 ราย ปีที่แล้วเราความรู้เรื่องนี้น้อยมากนะครับปัจจุบันนี้นะครับเชียงใหม่เราเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับตัวเลขขึ้นไปถึง 300-400 อันนี้ยังไม่รวม ATK นะครับ แม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะเริ่มดีขึ้นบ้างแต่เราก็ต้องเตรียมการรับมือสำหรับโอมิครอนที่เราจะเข้ามานะครับ ในจังหวัดเราก็มีการตั้งเป็น EOC นะครับการวางแผนทำการวางแผนร่วมกันทั้งจังหวัดนะครับไม่ได้มีผู้ใดอยู่โดยลำพังมหาราชนครเชียงใหม่ก็ตอบสนองของจังหวัดเช่นกันเพราะระบบบัญชาการแชร์ว่าเตียงตัวเองมีเท่าไหร่ดูแลคนไข้หนักสีแดงสีเหลืองสีส้มได้เท่าไหร่ มหาราชนครเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน2โรงพยาบาลในจังหวัดนะครับที่รับเตียงสีแดงและสีส้มนะครับ สิ่งที่เราทำตลอดปีที่ผ่านมาเราเปิด EAD Clinic นะครับเป็นตึกที่ใช้ในการตรวจผู้ป่วยหวัดและทำการสวอปผู้ป่วยที่สงสัยจะเป็นโควิด บริการทั้งหมดไป 47,878 รายเฉพาะ part ที่เป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็ทำการสวอปนะครับ ส่วนที่2ในระลอกเดือนเมษายนนะครับมีการติดเชื้อจำนวนมากโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเปิดขึ้นแล้วก็ ไม่สามารถบริการได้ทันเวลานะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ใช้หอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับหอหญิง 5 เปิดบริการ1เดือนเต็มในการรับผู้ป่วยนะครับเข้ามารับการรักษาเป็นโรงพยาบาลสนาม บริการทั้งหมด390 รายนะครับปิดตัวไปเมื่อวันที่10 พฤษภาคม แล้วก็เราก็ได้ทำการขอบคุณนะครับทีมงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ส่วนที่2นะครับเราได้ใช้พื้นที่อาคารโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ชั้นที่3นะครับปรับพื้นที่เป็น หอผู้ป่วยความดันลบนะครับแล้วก็บริการผู้ป่วยตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาเป็นต้นมานะครับเปิดอยู่2ระลอก บริการไปทั้งสิ้นตอนนี้286รายซึ่งเป็นผู้ป่วยหนักทั้งหมดนะครับ ส่วนที่3นี่เป็นตึกนิมมานเหมินชุติมาเราเรียกชื่อเล่นๆว่าตึกโรคปอดตึกนี้ก็บริการผู้ป่วยมาตลอดเวลาของการระบาดครับ ถ้านับเฉพาะปี 2564 เราบริการทั้งหมดไป 446 รายนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยหนักสีแดงสีส้มสีเหลือง นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มากทีเดียวนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวอร์ดที่เราเปิดขึ้นนะครับ ส่วนที่สำคัญเป็นส่วนที่4นะครับคือโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่อยู่สังกัดกรมการแพทย์นะครับซึ่งคนละกระทรวงกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านคณบดีก็ได้มีโอกาสปรึกษาหารือนะครับกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและผู้อำนวยการโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นะครับในการพิจารณาว่าเราควรจะปรับปรุงพื้นที่นี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ได้แถลงข่าวไปแล้วคร่าวๆนะครับปีนี้เราได้ใช้งานจริง2ระลอกครับ โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ปรับปรุงพื้นที่ ICU 10 เตียงดูแลผู้ป่วยหนักสีส้มสีแดงครับมีสีเหลืองบ้างนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นส้มกับแดงครับ เราพัฒนาศักยภาพโดยใช้คนของโรงพยาบาลมหาราชแต่ใช้พื้นที่ของโรงพยาบาลประสาท ใช้ความรู้และศักยภาพของโรงพยาบาลมหาราชเข้าไปดูแลผู้ป่วยหนักครับ10 เตียงนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยของมหาราชแต่เข้าไปดูแลในพื้นที่ของโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ เราไปถึงขั้นได้สามารถใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ เคสที่เราเห็นนี้ผมต้องขออนุญาตปิดหน้าก่อนนะครับเป็นเคสที่อาการหนักมากครับถ้าเราไม่ทำสิ่งอื่นเพิ่มเติมผู้ป่วยเสียชีวิตแน่นอน ทีมงานมหาราชได้เข้าใช้เครื่อง ECMO นะครับคือเครื่องปอดหัวใจเทียมดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้ จนสามารถกลับไปดำรงชีวิตได้ตามปกตินะครับซึ่งเป็นความสำเร็จอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้ครับ ตลอดเวลาในช่วงระลอกสุดท้ายระลอกที่ 5 ของเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราเปิดไปดูแลไป165 ราย นะครับมีผู้รอดชีวิตมากมายนะครับ นอกจากนี้ยังมีการดูแลนอกโรงพยาบาลด้วยนะครับมีคลัสเตอร์เด็กนะครับเด็กเล็กอายุ 1-6 ขวบ ที่บ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันตินะครับเกิดการติดเชื้อในเด็กซึ่งเด็กเนี่ยหาโรงพยาบาลดูแลยาก นะครับการนำเด็กเข้ามาในโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องมีพี่เลี้ยงด้วยเราจึงต้องเปิดโรงพยาบาลสนามที่บ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันตินะครับ18 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายนดูแลไปทั้งหมด คลัสเตอร์นี้อยู่ 19 รายครับ ส่วนที่ 2 เป็นคลัสเตอร์ผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์นะครับมีผู้ติดเชื้อในบ้านธรรมปกรณ์ผู้สูงอายุอายุมากกว่า 60 ปีสูงสุด 89 ปีนะครับ107 รายนะครับทั้งหมด เราเปิดโรงพยาบาลสนามที่นี่เอาทีมงานเข้าไปดูแลฉีดยาให้ยาที่นี่โดยทีมพยาบาลของเราและแพทย์เข้าไปดูแลทั้งหมด ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเสียชีวิต 2 รายอย่างไรก็ดีเป็นอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำมากนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ก็ปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ในช่วง 27 ตุลาถึง 24 พฤศจิกายนนะครับประมาณ 1 เดือนครับ
ตามจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ เพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืนนะครับ ผมคิดว่าพันธกิจของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราอย่างที่ทราบนะครับ ก็คงมีการศึกษา เราจะมีผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อออกไปรับใช้สังคมนะครับ มีการวิจัยที่ตอบโจทย์สุขภาพของประเทศ และก็มีส่วนต่างๆการบริการอย่างที่เราทราบนะฮะว่าเรามีอยู่ 3 โรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลสวนดอก หรือว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลศูนย์ศรีพัฒน์และศูนย์ความเป็นเลิศซึ่งมี ขออนุญาตตอบก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะฮะจากคลิปจากอะไรบรรยากาศของเราวันนี้พร้อมกับวันแถลงข่าวของเราวันนี้ครับ ก็ขอตอบคำถามของพี่แล้วกันนะครับ ก็คงในส่วนตึกสุจิณโณเนี่ยก็อย่างที่ผมเอารายละเอียดให้ดูนะฮะตอนแรกเราตั้งงบประมาณชั้นหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 13-14 ล้าน แต่พอปรับปรุงไปปรับปรุงมาใช้ชั้นหนึ่งประมาณ 33 ล้านนะครับ แต่ต้องเรียนพี่ว่าก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะ การประเมินในครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากงานระบบเราไม่คิดว่าซับซ้อนขนาดนี้นะครับ แต่เรียนว่ามีการระดมทุนเข้ามาแล้วเนี่ยงบประมาณทั้งหมดที่จะต้องใช้ซ่อมแซมตึกสุจิณโณผมคิดว่าตกประมาณ 550 ล้านนะครับ ทั้งหมดพร้อมทั้งอุปกรณ์อะไรทั้งหมดที่ทันสมัยนะครับ ปัจจุบันเราได้เงินมาแล้วประมาณสัก 300 ล้าน คงจะเหลือ 200 กว่าล้าน ซึ่งมีอนุกรรมการระดมทุนที่หลาย ๆ ท่านกำลังที่จะช่วยกันเข้ามา แล้วก็มีการบริจาคอย่างต่อเนื่องอย่างที่อาจารย์พุทธานได้กล่าวนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านฮะว่ามีส่วนที่มีข่าวที่ออกไป มีผู้บริจาคออกมาต่อเนื่อง แล้วก็ผมก็มีโอกาสเจอผู้มีจิตกุศลนะครับ ที่เข้ามาบริจาคก็คงเป็นส่วนหนึ่ง ก็เรียนว่าในอีก 2 ปีข้างหน้า เนื่องจากว่า 3 ชั้นแรกเนี่ยเป็นชั้นที่เราต้องมารื้อระบบอะไรทั้งหมดเลย เราทราบแล้วว่าตอนนี้เราจะไปยังไง ก็เรียนทุกท่านทราบว่าโครงการนี้ คิดว่าน่าจะเสร็จภายใน 2 ปีนะฮะทั้งหมดทุกชั้น ก็เรียนว่านั่นก็คงเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องของการบูชาของพระเนี่ยกำลังอยู่ในคณะกรรมการกำลังพูดคุยกันอยู่ครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการมอบมาจากมูลนิธิของหลวงปู่แหวนที่ท่านที่ดูแลท่านสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งวันที่ 15 คงจะบอกรายละเอียดให้ทางพี่ๆทราบแล้วกันนะครับ แต่เรียนว่าก็คงเป็นการบูชาเพื่อทำบุญแล้วกันนะครับ คงไม่ได้เป็นการเช่าจำหน่ายหรือว่าอะไรต่างๆ ก็เรียนว่าบางองค์เนี่ยที่เราเห็นมาเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านรวมทั้งส่วนที่ผมคาดไม่ถึงว่าเราจะได้มา แล้วก็เป็นส่วนที่ผู้บริจาคเข้ามาบอกว่าขอให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการบูรณะตึก ก็เรียนพี่ว่าก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้ดีที่สุดครับ ก็คิดว่าโครงการนี้จากความร่วมมือร่วมใจก็คงอยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนฮะช่วยเสนอข่าวต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็การบริจาคเข้ามาก็เพื่อผู้ป่วยนะฮะก็ต้องบอกว่าตึกสุจิณโณโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส หรือว่ามีรายได้น้อยและเข้ามาอยู่ในส่วนของตึกสุจิณโณ ก็เรียนว่าก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความภาคภูมิใจกับพวกเราทุกคนในการปรับปรุงตึกสุจิณโณครับนะฮะครับ
ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีการแถลงข่าวสื่อมวลชน ประจำปี 2564 ทางคณะแพทย์ก็ได้ขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวสารตลอดปีด้วยการจับรางวัลของขวัญ
นี่เลยครับ
มอบแก่ผู้โชคดี
และผู้โชคดีครับน้องเอก
ซึ่งเรียกว่า กล่องสุ่มนะครับ
ได้แก่ อาจารย์จับผู้โชคดีมาแล้วได้แก่ โอ้โห แหม เรียกนิกเนมซะงงเลยนะฮะ อาจารย์ครับอาจารย์มาทั้งทีต้องรางวัลใหญ่ อาจารย์เชิญตรงกลางเลย เป็นแบงค์หมดเลยอาจารย์เชิญตรงนี้เลยฮะเราจะมีจุดเอาไว้สำหรับการถ่ายภาพไว้เลยนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ แสดงความดีด้วยนะครับ เชิญเลยครับ อาจารย์
สำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย